นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโต ปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวา นะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอม มหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตัง เอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตัง มากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโต ปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวา นะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอม มหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตัง เอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตัง มากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโต ปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวา นะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอม มหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมะกะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตัง Ehi จงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังโอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนปาตังมากะมายังอัคคโตปารติโยวันทิตวานะมามิหังสาธุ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 